สวัสดีครับ ตามใจพีมครับ วันนี้ตามใจพีมจะมาชวนทุกๆคนนะครับ มาปลูก พืชผักสวนครัวนะครับผมก็ จะมีต้นพริก แล้วก็ต้นอะไรครับพี่จอย
ต้นพริก
ต้นพริก ตอนนี้นี่คือ เราก็ต้องวางแบบพวกใบไม้เนาะ รองไว้แล้วก็ใส่ดินนะครับผม นี่นะครับ ขั้นตอนการทำ เราก็จะเอา พวกอะไรอ่ะเขาเรียกอะไรพี่จอยบอกเลย
ต้นกล้า
ต้นกล้าของมันนะครับมาใส่ บนดินที่เราเอามาใส่ในกระถางเนาะ ก็นี่ก็เป็นพี่ที่ทำงานนะครับผมที่ทำงาน ในโรงงานเนาะ เขาก็มาช่วยกันปลูกอันนี้ นะครับผม นี่เดี๋ยวไปดู นะได้หลายต้นเลย นะครับผม
ออกกำลังกายวิดีโอ
มาเร็วมาเร็ว
มา
มาเร็วเช้ามาเร็วเข้ากำลัง
ตอนนี้ก็กะจินะครับก็กำลัง เขาเรียกดินเนาะดินปุ๋ย
ใส่กระถางอยู่
ใส่กระถางอยู่ตอนนี้ นะครับผม ก็กำลัง เอาต้นกล้ามาใส่เรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีนึงนะครับผมเมื่อ ผลผลิตมันเริ่มโตแล้วว่าจะต้องใช้ระยะเวลาเท่าไหร่กี่วันนะครับผม ก็ประมาณนี้เนาะ โอเค
อะไร ขาสีเขียวนี่ไปอยู่ตาหน้านู้นไปโก้งอยู่ตาหน้านู้นถึงต้นปี
ก็ประมาณนี้นะครับ ให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับผมขอบคุณนะครับ ไปแล้วนะครับ